ใครมาเป็นเกิดก็เหมือนมันอยู่กันไม่ก็ได้ มันก็เหมือนเพราะมานอนแล้วไม่อิ่มอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะ มันพูดยากไงเรื่องนี้มันซับซ้อนเห็นไหมเนี่ย นี่เขาก็อกหักไปสองคนนะแล้วก็มาเจอพ่อไอ้เนี่ย แล้วแกเจอโดยบังเอิญด้วยนะกับพ่อไอ้เนี่ยทีแรกแอบคบกันทีแรกจะเป็นกิ๊กเฉยๆแล้วตอนหลังเปิดตัวเลย มันก็เลยย้ายคอนโดกันยังไงกูเลยก็เย็ดไปเลย เอาเดี๋ยวลงให้ไป เธอต้องระวังเรื่องหลังนะ
สุดยอด
ไอเนี่ยมันชอบเดินระวังลื่น
ครบ
นะจานดูละเอียดไม่
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องครบเครื่อง
หมดหรอกเธอต้องว่าไปอีกทีนึงแล้วกับข้าวไม่ต้องทำนะไม่อร่อยหรอก
ใส่เครื่องเทศเต็มที่
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซื้อมันเยอะแล้ว โอ้จะทำอะไรละพันเอกอะไรเมื่อวานประหลัดกลาโหมมา ที่นี่ดูแปดประหลัดกลาโหมเลยนะประหลัดที่กับคนสุดท้ายเนี่ยร้องเนี่ยขึ้นไปเนี่ยอยู่ตรงไหนเราอะ ฮะ ก็น่าจะใกล้เคียงมั้งเพราะเที่ยวนี้ใครไม่รู้จะช่วยเธออะแต่ครั้งที่แล้วเขาไม่ได้ช่วยจริงบอกแกเลยแกเอกสารส่งปลอม ไม่ได้ช่วย ใครก็เอาได้ทั้งนั้นแหละผัวใครก็เอาได้เมียก็เอาได้แต่เขาไม่เอาเราอ่ะ เธอเอกสารไปครั้งที่แล้วเนี่ยเขาทิ้งหมดเลยถังขยะ เนี่ย จะบอกให้ถ้าแกอยากได้นะไม่ยากเลยนี่ แกต้องไปปล่อยปันดุ เข้าใจไหมเพราะแกเป็นคนนอนขดขา เข้าใจไหมเนี่ยแล้วเก็บที่นอนที่เรียบร้อยนะต่อไปที่นอนเราไม่ค่อยเรียบร้อยอะเนี่ย แกเป็นทหารฟุกมากนะเนี่ย ฟุกมากเหมือนผีจับยัดเลยนะว่ายน้ำก็ไม่ได้ว่ายอะไรก็ไม่ได้ว่ายใครไม่รู้พุดเข้าไป เอา เนี่ยบ้านเธอเสียหมดเลยไหมข้าวงานศพไม่กิน เนี่ยไม่กินเลยบ้านเนี้ยเขากินเฉพาะคนสนิทจริงๆมันขาดตัวนี้เอามาดิ
เขาถือ
เนี่ยมันก็นั่งรถมา ไม่ได้คนอื่นมองหน้ารอปีหนึ่งยังไม่ได้ดูเลยนะ นี่หมดไป 2,000 คนแล้วนะนี่ไม่ได้แค่นี้ เพราะอาจารย์ก็ได้ดูดวง เนี่ยท่านปลัด ท่านผู้บัญชาการน่ะทหารอากาศน่ะเขาก็ได้ไปนะ ไอ้นี่ดีนะแกเป็นคนไม่ยึดติดสมบัตินะ นี่ชอบดีนะมันก็ชอบใช้ตามองพี่น้องว่า อะไรกันชอบเป็นอะไรกันนี่มันไม่อยากเกิดหรอวะ พ่อแกเสียไปยัง ฮะระวังหัวใจนะ เราจะผูกพันกับพ่อ เหมือนพ่อแต่เนี่ยเขาจะเหมือนยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้หรอกชี้ไม่ค่อยจะโต ไม่รู้ผมไม่ทราบ ถึงจะถามมาจะแฟนทำอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ นามสกุล ก็ได้มั้งแฟนอ่ะแฟนระวังเรื่องป่วยด้วยนะ มีโรคประจำตัวอยู่ต้องระวังเรื่องภูมิแพ้ มีภูมิแพ้ได้ แล้วต่อมลูกหมากขวา เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเธอมีแฟนเราก็เลิกไป ใช่ไหมล่ะเขามีโรค เออเอา แต่บ้านเธอเจ้าที่แรงนะ เจ้าที่ดีมากเลยแหละเจ้าที่อ่ะ บ้านเนี้ยเจ้าที่ดี เนี่ยบ้านเนี้ยได้เจ้าที่ดีแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เรียนวิชาไง มันคิดแต่ว่ามีเงินก็พอแล้วมีกินกสิกรมีไทยพาณิชย์แอบไว้ก็พอแล้ว แต่เขาไม่ได้ดูว่าเจ้าที่เนี่ยดีแต่ว่า นี่เขาเป็นนักข่าวช่อง ของสิงคโปร์มาเลเซีย นักข่าวใหญ่ช่องใหญ่ นอนประจำอยู่นี่เลยเจ้านายให้มันมานอนอยู่นี่ นะ เอา เนี่ยบ้านเนี้ยเขายังไม่ได้ค่อยทำบุญไง เห็นไหม เข้าใจปะเนี่ยเธอสองคนนอนเห็นไหมจะนอนอย่างเงี้ย มึงยังไม่รู้เลยว่ามีผัวปะเนี่ย มีลูกยัง ไม่ต้องมีมั้ง มันไม่มีหรอก อาจจะไม่ใช่ไม่มีด้วยถึงมีเธอก็จะมีปัญหาด้วยเพราะไอ้นี่มันมีซีสต์มดลูก เธอมีซีสต์มดลูกทุก3ก้อนนะ เนี่ย เส้นซีสต์มดลูกมันขึ้น มีไม่ได้มีต้องตรวจอย่างดี อาจจะมดลูกอาจจะฉีกด้วยแล้วก็มีปัญหา งานไม่มีทำอะไรไม่ทำอะไรเดินไปเดินมาก็หมดวันแล้วอ้าวขยับมาขยับมา
ไม่มีอะไรนะ